ตอนนี้เราอยู่กันใน The Battlecat อีกแล้วนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบห้า แล้วนะครับ ฮันแน่ฮันแน่มันยังไม่ถึง อี พี ที่ สิบห้า เลย มันเพิ่งจะ สิบเอ็ด เอง นี่ผมใช้เวลา เล่นมาหลายวันเหมือนกันนะครับเนี่ยโหถ้านับรวมๆก็ สิบ อี พี ใช่ไหมก็ สิบ วันนะ วันละ อี พี ก็ สิบ วัน แล้วผมเหลือเวลาอีก สิบแปด วันนะครับ ผมจะได้รับแมวจักรยานทุกคน สรุปแล้วแมวจักรยานมันยังเก่งอยู่ไหมอ่ะ เมื่อถึงตอนนั้นแล้วอ่ะ มันจะยังได้ใช้อยู่หรือเปล่าครับ แมวจักรยานเนี่ย มันเป็นระดับอะไรอะ Uber หรือเปล่าครับ เข้ามาผมก็ได้รับ ticket เต็มเลยครับ โอ้เฮ้ย อาหารแมว สามสิบป๋องอีก อ๋อ อ่า ตั๋วทองที่น้องคนนั้นบอกครับ ขอบคุณน้องมากนะ ที่บอกให้พี่ซื้อไว้ โชคดีชิงชิงอันนี้เขาบอกว่าให้ผมตอบคำถามมันใช่ไหมครับ อ่าฮะ อะไรเนี่ย ฮะ อ้าว เก่งมาก มีน้องนึกบอกถ้าคุยจบมันจะได้ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กระป๋องอาหารนะครับผมก็เลยพยายามคุยกับมันไง อยากได้นะครับ เดี๋ยวนี้ก่อนเข้าไปดูเนี่ย เรามาดูทางด้านของเจ้าตัวกามาโตโต้ก่อนนะครับ อย่างแรกเลย ค่อนข้างจะคิดถึงพนักงานของเราครับค่อนข้างเป็นคนดีจริงๆ ดูว่ารอบนี้เขาได้อะไรมาบ้างครับ รอบที่เราได้ อี เอ็กซ์ พี มาเยอะนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน โอ้โห ได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น เลยนะ มีอยู่คลิปหนึ่งผมเคยว่าพี่แกว่าได้มาน้อยจังได้แค่ สามหมื่น หูรอบนี้จัดไปเลย หนึ่งแสนห้าหมื่น แบบตึงๆ เจอกันใหม่ครับกามาโตโต้ ไป เดี๋ยวเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของกาชาแมวกันสักนิดหนึ่ง เมื่อกี้เราไปดูกามาโตโต้มาแล้ว กาชาแมวเปิดเลยแล้วกัน ดูซิว่าเราจะได้อะไร เพราะว่าผมได้ตั๋วมาจากการ login เข้ามาก็อยากรู้ว่าจะได้อะไร อะไรอะแมวนก อ๋อ ไปครับ อีกใบหนึ่ง ดูซิว่าจะได้อะไร อุ้ยผมคิดถึงสมัยแรกๆที่ยังใช้มันอยู่เลยนะครับ แมวขวาน แต่ว่าผมไม่รู้มันทำอะไรได้ <laughs> ผมก็ใช้ไปงั้นนะเขาให้มาฟรี ต่อมาจะเป็นแมวแร ตั๋วแมวแร กดไปเถอะ เรียบร้อยครับ ได้แมวแม่มดมา อ่า อ่า ได้รับตั๋วนำโชคคูณหนึ่งนะครับ ตั๋วนำโชค ก็น่าจะเอาไปใช้กับตั๋วนำนี้เป็นกาชาอีเวนต์นะครับ ตู้ที่ทำให้เราได้รับแมวนั่งสมาธิ หรือว่าแมวนิพพานนั่นเอง อ่า วันนี้ไม่ได้นะ นึกว่าจะได้ <laughs> นึกว่าจะได้แบบว่าเออแมวนิพพานอีกอะไรอย่างงี้ เมื่อกี้เราได้ตั๋วนำโชคมา เปิดหน่อยละกันครับ ดูว่ามันจะได้อะไร ส่วนใหญ่กาชานำโชคมีแต่อะไรเล็กๆนะครับ แมวแท้งเล็ก เออ เนี่ยเนี้ยแมวเล็กคือทำไมอะเล็กแล้วมันจะประมาณ มัน มันทำไมครับ มันจะปล่อยเร็วขึ้นหรออะไรอย่างเงี้ย เออ พอดีผมเพิ่งได้รับเกี่ยวกับข้อความของคนใน YouTube ของน้องที่เขาเข้ามาดูหรือเปล่าเนี่ยแหละ เขาบอกว่าพี่ครับน่าจะด่านนี้นะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้นะ จะได้รับเบอร์เกอร์หรือเปล่า อ่า อันนี้คืออะไรเนี่ย มีคนบอกว่าให้ผมรอกดใช้สมบัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลย อะไรเนี่ย อัตรา drop ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อคว้าใช้การตีสมบัติระดับดีเลิศหรือ unit แมวเรื่อง ผมจะลองดูนะครับว่าใช่อันนี้หรือเปล่าเนี่ย แต่ถ้าผมกดไปแล้วไม่ใช่นี่คือจบเลยนะ <laughs> ไม่ไม่น่าจะอันนี้แหละ เขาบอกว่าให้ผมอ่ะกดใช้ไปเลยพี่ แล้วมันอ่ะจะได้รับแมวเบอร์เกอร์ ตอนนี้สิ่งที่ผมงงคือแมวเบอร์เกอร์เป็นยังไงไง ผมอยากรู้ว่ามันจะมีตัวไหนที่ recharge เร็วๆ แล้วก็ราคาถูกไหมครับ แบบเนี้ยเหมือนไอ้แมวเหมือนไอ้แมวเหรียญทองแบบเนี้ยครับ ถูกๆ recharge เร็วๆอะไรเงี้ย อ่ะไปครับ สุภาพบุรุษนกกระเรียน เรียบร้อย มันจะเป็นยังไง ได้รับแมวเบอร์เกอร์ อ๋อ นี่ไง นี่ไง เมื่อกี้มันขึ้นแล้ว เมื่อกี้มันขึ้นแล้ว ได้รับแมวเบอร์เกอร์จริงๆ นี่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 อ้าวอะไรวะ อ๋อ นี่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 ปะใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมนี่ ความดุเดือดเนื้อแน่นระดับเกรด เอ เหมาะเป็นอาหารจานด่วนหรือโจมตีอ๋อหรือการจู่โจมกองโจรก็ได้เนื้อแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่าบอกนะว่าคืออะไรอะมันดีไหมเนี่ยแต่ว่าเมื่อกี้ผมผมได้แมวตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่งที่ไปสุ่มได้นะเป็นแมวแม่มดผมอยากรู้ว่าไอแมวตัวเนี้ยโกงไหมเนี่ยชะลอศัตรูสีแดงได้โอ้พอดีเลยอยากได้พอดีเลยเพราะว่าเอาไปกดอืมโอเคเยี่ยมมากไปกดอัพมาละช่างมันมีน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าพี่ครับจักรพรรดิบทที่สองเนี่ยพี่จะเจอตัวสีแดงเยอะมากขึ้นพี่ต้องหาตัวที่แก้ทางตัวสีแดงไว้นะครับเจอแล้วครับน้องเจอหนึ่งตัวละเราเคลียร์หมดแล้วใช่ไหมเพราะว่าเราได้เนื้อบทแล้วโอเคงั้นเราก็จะกลับไปเล่นด่านจักรพรรดิต่อนะครับเพราะว่าในคอมเมนต์เนี่ยเขาก็บอกว่าให้ผมมากลับไปเล่นจักรพรรดิก่อนแล้วก็เรื่องสมบัติเนี่ยค่อยเคลียร์แต่ว่าผมอ่ะก็เอาเวลานอกรอบไปเคลียร์สมบัติมาเรียบร้อยแล้วต้องบอกว่าเกือบหมดแล้วตอนเนี้ย เวลาที่โคตรของโคตรของโคตรจะยากผมตีแล้วตีอีกตีซ้ำตีแล้วตีอีกตีซ้ำอยู่อย่างนั้นอ่ะกว่าจะได้อะสมบัติอ่ะเพื่อให้มันเป็นสีทองอ่ะตามที่ทุกคนบอกเป๊ะๆตามคอมเมนต์บอกเลยว่าพี่ครับสามอันแรกพี่ต้องเอาให้ได้นะผมก็ตีจนได้จริงๆส่วนที่เหลือก็พยายามตีอยู่ครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูด่านจักรพรรดิต่อเฮ้ยถ้าเราผ่านบทนี้ได้เราก็จะรับตัวนี้แหละครับเฮ้ยเกินไว้อย่างตึงเปรียมาครับตอนนี้อยู่ในบทจักรพรรดิบทที่สองนะครับคือคอมเมนต์อ่ะเขาบอกว่าเราต้องมาเล่นบทจักรพรรดิก่อนแล้วเรื่องสมบัติอ่ะเป็นไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้ผมก็เลยเออโอเคโอเคมาเล่นจักรพรรดิก่อนก็ได้ครับมาครับประเทศแรกที่เราจะได้ตีในคลิปนี้เลยนะครับของบทจักรพรรดิที่สองเนี่ยนั่นก็คือประเทศไทยครับโดนเราเล่นก่อนเลยเป็นประเทศแรกใน ดูเบอร์เกอร์ซิเฮ้ยเบอร์เกอร์ recharge ค่อนข้างไวนะครับราคาถูกด้วยเจ็ดสิบห้าบาทเองดูซิเบอร์เกอร์ของเราจะเป็นเช่นไรความสามารถของเบอร์เกอร์ก็คือออกไปยืนให้ฝั่งศัตรูฆ่าตายอ่ะไม่ใช่เบอร์เกอร์เป็นกองเลยเอาเอาเบอร์เกอร์ไปกินกินให้อิ่มตายกันไปเลยเอออันนี้แม่มดนะครับผมเพิ่งสุ่มได้อยากเห็นว่า skill มันทำอะไรได้เหมือนว่ามันชะลอแต่ผมอยากรู้ว่ามันจะโจมตีใกล้หรือไกลอะไรอย่างนี้โอ้ไม่ทันได้เห็นแล้วมั้งเรียบร้อยโอ้โห กรรมนะครับได้ปลอกคอเคลือบทองโอ้ได้รับสมบัติเลยเหรอจะดวงดีไปหรือเปล่าไปครับประเทศต่อไปกัมพูชาครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาเก็บทางด้านของสมบัติต่อแต่ค่อยไปเก็บนอกรอบเอาละกันกัมพูชากินเบอร์เกอร์หน่อยไหมอ่ะกินเบอร์เกอร์หน่อยเปล่าเนี่ยเบอร์เกอร์อ่ะส่งตรงถึงที่แบบนี้เพื่อคุณโอ้ยเบอร์เกอร์กระเด็นไม่ได้กากนะแต่แค่เออยังไม่ได้อัพน่าจะกากนะ <laughs> เฮ้ยจริงๆมันต้องเก่งสิวะโถเอ้ยอย่าไปดูถูกมันครับมีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์เขาบอกว่าอย่าไปดูถูกนะบางตัวมันกากในช่วงแรกอะเพราะมันยังไม่ได้อัพแต่ถ้ามันอัพเมื่อไหร่แล้วก็มันจะเก่งขึ้นมาทันตาผมก็เชื่ออย่างนั้นนะว่าบางอย่างเราอย่าไปดูถูกมันยังไม่ได้อัพไงถ้าอัพนะมันเก่งแน่นอนแล้วแม่มดผมจะได้ทำงานไหมเนี่ยเดินโคตรช้าเลยโอเครู้เรื่องแม่มดตีใกล้มีคาถาวิเศษแต่เดินเข้าไปตีใกล้ๆเจริญพรญาติโยมจะบ้าตายกับชีวิตเฮ้ยหรือว่าจริงๆแล้วตามหลักปกติอะแมวส่วนใหญ่เขาก็ตีแบบนี้อยู่แล้วปะผมยังไม่เคยเห็นแมวตีไกลเลยนะไกลเหรอคำว่าไกลของพวกแมวเนี่ยมันคือยังไงอืมเพราะว่าผมยังไม่เคยเห็นแมวแบบออกมาตีแบบไกลๆห่างๆแบบยิงธนูไปอะไรเงี้ยไกลหรือว่าโจมตีแบบอย่างมุดนี่เป็นหน้าฐานใช่ไหมก็คือเดินออกมาตีแบบระยะประมาณสักเท่านี้เออยังไม่เคยเห็นเลยนะส่วนใหญ่คือเอาตัวเข้าไปประชิดหมดเลยแมวผมอะสุภาพบุรุษนกกระเรียนก็ทำแบบนั้นใช่ไหม <laughs> สุภาพบุรุษนกกระเรียนนี่ผมปล่อยสุภาพบุรุษนกกระเรียนออกมาละจะบอกว่าอีกแค่ขั้นเดียวเนี่ยน้องก็จะกลายร่างแล้วนะครับแต่ว่ามีหลายคอมเมนต์บอกว่าเอ้ยพี่อย่าไปกลายมันนะแม่งตีโคตรช้าเลยผมก็เอาเอาไงดีวะอีกแค่ขั้นเดียวเองนะจะกลายหรือไม่กลายดี เพราะว่าอัพมาครึ่งหนึ่งแล้วไงไม่ได้ครึ่งดิผมอัพมาเลเวลเก้าแล้วนะผมกำลังลังเลใจอยู่ว่ากายไม่กายดีนะกายไม่กายดีนะบางคอมเมนต์บอกพี่อย่าไปกายมันนะมันกากมากเลยบางคอมเมนต์บอกพี่พี่มันกากเออมันตีช้าแต่มันตีแรงนะเอาไงดีวะแต่มันตีไกลนะพี่น่าลองสักทีนะแต่ก็กลัวจะเอามาแล้วไม่ได้ใช้เหมือนหลายๆคอมเมนต์อะไรเงี้ยตอนนี้คือผมไม่มีตัว Uber ตัวไหนที่สามารถกดได้ในราคานี้แล้วครับเพราะว่าอย่างตัวเนี้ย สี่พันสี่ร้อย เนี่ยผมไม่รู้ว่าด่านนี้ผมจะเอื้อมถึงหรือเปล่านะเพราะ สี่พันสี่ร้อย อ่ะค่อนข้างแพงสำหรับผมเลยนะสำหรับบางคนอาจจะไม่แพงนะแต่สำหรับผมอ่ะมันแพงมากจริงนะทุกคน สี่พันสี่ร้อย อ่ะไม่อยากจะบ้าตายไปครับประเทศต่อไปที่เราโจมตีก็คือประเทศญี่ปุ่นญี่ปุ่นโดนเบอร์เกอร์ประวัติศาสตร์ต้องจารึกว่ามีเบอร์เกอร์เป็นแถวบุกมาถล่มญี่ปุ่นถ้าความเป็นจริงมีเบอร์เกอร์แบบเดินได้อย่างเงี้ยแล้วมีแมวนะจริงผมไม่อยู่หรอกใครอยู่ก็อยู่เหอะดูสภาพดินะเหมาะที่ไหนน่ะมาเด้มาเด้ถึงจะกากแต่จำนวนเยอะกว่าเว้ยอย่างกระแห่ขบวนพาเหรดอ่ะโคตรเยอะเหมือนยกพวกไปประท้วงอ่ะ <laughs> หมูเด้งหมูเด้งกินเบอร์เกอร์เยอะไปเปล่าลูกอ้วนนะจะเป็นไขมันนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสุภาพบุรุษนกกระเรียนนี่คือยังเดินไม่ถึงอีกเหรอโอ้เขาตายแล้วอะ Uber ผมยังเดินไม่ถึงเลย <laughs> จนเขาตายแล้วว่า Uber ผมยังเดินไม่ถึงเลยโอ้โหจะบ้าตายกับชีวิตคือเขาตายไปไหนตอนไหนแล้ว Uber ผมยังอยู่อยู่ข้างหน้านู่นอยู่เลย <laughs> เกินประเทศต่อไปที่เราจะทำการโจมตีนั่นก็คือออสเตรเลียจัดไป ออสเตรเลียกินเบอร์เกอร์ไหมฮะถ้า damage ไม่แรงอาจจะเป็นด้วยว่าเบอร์เกอร์เป็นแทงหรือเปล่าครับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แมวในเกมนี้ถ้า damage ไม่แรงมักจะได้กลายแบบว่าเป็นแทงอะไรเงี้ยคือ damage เบาแต่เลือดจะเยอะอะไรเงี้ยแต่ถ้า damage แรงเลือดจะน้อยอย่างงี้ปะโอ้ยแม่มดใกล้ไป เกินไปแม่มดเอาซะใกล้เชียมีกระทาทำไมไม่ยืนยีไกลๆแล้วเรียบร้อยครับตอนนี้ประชิดหน้าบ้านละเรียบร้อยครับได้รับชัยชนะมาแล้วแล้วก็ได้รับอะไรเนี่ยระดับด้อยสมบัติเหรออ๋อได้รับสมบัติระดับด้อยมาไม่เป็นไรเพราะว่าผมก็มาไล่เก็บตามเก็บผู้คุณตอนหลังอยู่ดีไปครับโจมตีประเทศต่อไปเลยนั่นก็คือสิงคโปร์มันเป็นประเทศเดิมๆวนๆนะครับแต่แค่ว่าอยู่ในเอ่อจักรพรรดิที่สองแทนจักรพรรดิที่หนึ่งแต่ที่แน่ๆผมเห็นความยากในการเล่นของด่านพวกนี้เลยก็คือฮีโร่ครับฮีโร่ราคาแพงขึ้นครับจากปกติราคาสามร้อยอะไรเงี้ยหรือว่าเก้าสิบเก้าก็กลายเป็นร้อยกว่าอย่าง Uber อย่างเงี้ยจาก สองพันสี่ร้อย เอ๊ะ สองพันเก้าร้อย มั้งครับกลายเป็น สี่พันสี่ร้อย เยอะนะเนี่ย สี่พันสี่ร้อย อ่ะแล้วรู้สึกว่าผมจะได้ใช้ Uber ตัวเองอ่ะแค่ไม่กี่ครั้งเองนะครับในการต่อสู้ที่เหลือคือยังไม่เคยได้เรียกอีกเลยน่าจะประมาณตั้งแต่มีมาเนี่ยใช้ประมาณสามครั้งส่วนที่เหลือนี่คือไม่ได้เรียกอีกเลยครับเพราะว่าตังค์ไม่พอจนจนละสิเราก็มัวแต่ยุ่งกับสุภาพบุรุษจนเราลืมแมวตัวนี้ไปได้อย่างไร แมว surfboard ของเราไม่ได้เอาน้องออกมาเล่นเลยคลิปนี้ แต่ไม่น่าทันนะครับ เพราะว่ากว่าคุณจะว่ายไปถึงนะเขาคงตีบ้านแตกกันก่อน เอาเฮ้ยทันว่ะทันว่ะทันว่ะเอาเรื่องเร็ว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 ว่ายเร็ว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 ทันไหมทันไหมเร็วเร็วเอวิ่งดิเอเอเอโอไม่ทันนะครับ โอ้พลาดหน่อยเดียวเองครับคุณเอนิดเดียวเองอ่าอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ประเทศต่อไปนะครับมาลดีฟครับตีกลางทะเลกันเลยทีเดียวอ่าที่มาลดีฟเป็นชายหาดก็ต้องมีเบอร์เกอร์แต่เยอะไปเปล่า <laughs> ต้องมีกองทัพเบอร์เกอร์ ไม่รู้ซื้อมาทำไม ซื้อมาเยอะๆ มาดิ โคตรปวดอ่ะ โคตรปัด ตัวแรกกระเด็นไปแล้วไงอ่ะ ตัวที่สองสามสี่ก็เดินมาต่อ เดินมาต่อ เดินมาต่อ เฮ้ย โดนกัดตาย เอ้า เกินไปหรือเปล่า นี่จะตายเพราะเบอร์เกอร์เลย ระวังหลอดนะ ตายเพราะเบอร์เกอร์ เดี๋ยวไม่กล้ากินไปอีกยาว นั่น damage เหรอ เนื้อมดกัด <laughs> เนื้อปวกแท้บ้าน แม่ มีเป็นสิบ แต่แท้จากห้าพันเหลือสี่พันหกเองเลย ไอ้ไอ้ไอ้แมวส้ม แมวส้ม เอ้ย ไม่ใช่ แมวส้ม หมูวะหมูป่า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 เลยต้องโดนโดนโดดใส่เฮ้ยไม่ไม่เจ็บเลยเหรอเอ้าเรียบร้อยไม่ระคายผิวก็ล่วงไปดีครับมีน้องเขาบอกว่าแมวฮิปฮอปถ้าสุ่มได้อัพไว้นะครับพี่มันโกงแต่ผมยังไม่ได้เลยอะทำไมเกมไม่ใจดีกับผมบ้างนะด่านต่อไปที่เราจะเล่นก็คืออินเดียเดี๋ยวนะเอ่อมันมีด่านไหนที่ฟาร์ม เอ็กซ์ พี ได้เยอะๆไหมครับใครที่รู้ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับผมจะไปฟาร์ม เอ็กซ์ พี เอามาอัพตัวละครพวกนี้ครับตอนนี้ผมรู้สึกอยากจะขายไอตัวเหรียญทองที่เบ่งกล้ามมากเลยอะ <laughs> แต่มันไม่ได้แล้วไงเอามาแล้ว <coughs> ผมมีแค่สองแสนแต่ค่าอัพห้าแสนเหมือนเอาเงินยี่สิบไปขอซื้อรถอะฮะต้องบอกว่าไม่รอดประชิดบ้านแบบนี้เป็นแบบตามเคยล่วงครับเฮ้ยเฮ้ยเขากินเบอร์เกอร์เยอะไปเปล่าหมูเด้งเมื่อกี้อ้าวหมูเด้งแตกซะแล้วเลย <laughs> เอาพลังงานเหลืออยู่สิบแปดเวรกรรมแล้วครับเหลือสิบแปดแบบนี้เราจะทำอะไรดีล่ะเนี่ยในคลิปนี้แป๊บนึงนะครับเฮ้ยพอดีเลยครับอยู่ๆพลังงานก็พอคือจริงๆมันพออยู่แล้วแหละแต่ว่าผมเนี่ยจะเรามาเล่นด่านนี้ครับทุกคนด่านที่ซอมบี้ระบาดผมยังไม่เคยเล่นเลยผมยังไม่รู้เลยมันเป็นยังไงอืมซอมบี้ระบาดอันนี้คือด่านในจักรพรรดิบทที่หนึ่งนะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับบทที่สองนะผมลองเข้ามาเล่นดูครับเป็นยังไงซอมบี้ระบาดอ่ะจะบอกว่าโกงจัดจนผมตายหมดทีมนะหาแตกกันนะเฮ้ยเอ้าฮะเอ้าอุ้ยเข้ามาถึงนี่เลยเหรออุ้ยเกินไปเฮ้ยเดี๋ยวยังไงเนี่ยสู้ไหวไหมเนี่ยเราอะเฮ้ยเอ้ามัน warp มัน warp ลงดินแล้วผุดขึ้นมาฆ่าเราทุกคนแล้วก็มีเอฟเฟกต์อะไรก็ไม่รู้ครับซอมบี้เอ้าเฮ้ยแต่ไหวอยู่นะครับโอ้ยโอเคโชคดีไปผมคิดว่าไม่ไหวตอนแรกอะเฮ้ยไม่ไหวแล้วมั้งไม่ไหวแล้ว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  เดี๋ยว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 ใจเย็นครับใจเย็นเออเอาแล้วไงรอดไปแล้วเนี่ยงานนี้เฮ้ยไหวอยู่นะใช่ไหมหรือเปล่าตีไงโจมตีห้าวเราอะห้าวเราอะห้าวเราอะนี่ไงมาดิเราเรียกไททันเลยถ้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรียกไททันใส่เลยนะถ้ายังดื้ออะข้างหน้าว่าไงกอริลล่ามาเคกอริลล่ามา oh my god รอดไหมเอ้ากอริลล่าไปไหนวะเอ้าไปไหนแล้วเอ้ามาแค่นี้เหรออ๋อนี่เนี่ยอุ้ยกอริลล่ามันหุบลงอะทุกคน oh my god ชิดกระบุนละไม่ไหวแล้วเฮ้ยสุภาพบุรุษช่วยหน่อยอุตส่าห์อัพมาเลเวลเก้าอย่ายอมแพ้ป้อมแตกผมไม่ยอมเจริญพรบ้าตายบ้าตายกับชีวิตดีไง อู้เฮ้ย เมื่อกี้ Uber ผมใช้ skill แล้วมันตายหมดเลยเหรอ นานๆจะได้เห็นความสามารถของสุดยอดพลังเนรมิต เดี๋ยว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 ไม่ใช่แล้วมั้งว่าแปลกๆนะ แปลกๆนะ แปลกๆนะ ไปครับเดี๋ยวจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ รักทุกคนมากๆนะ see you again พอ พอเลย อะไรเนี่ย รักทุกคนนะครับ เจอกันใหม่ครับจ้านี่